อ่ะแม่ขอถาม
อ่ะโอเค
อ่ะ
moment ที่ไปฉลองวันเกิ
เอ อ
ด
อ๋อค่ะวันเกิดปีนี้แบบไม่สิ้นสุดเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
เพราะว่าวันเกิดจริงๆไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะอ่าไปทำงานแล้วก็ ขัดข้องเรื่อง การหาตัวกลับนิดหน่อยก็เลยเหมือนกับ ต้องอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็เลยกลับพอกลับมาก็จะเหมือน จะมีสอบซ่อมเยอะมากอะไรเงี้ยเออถาม moment
ตอนที่ไปฉลองตอนตอนที่ไปฉลองที่นู่นมีแบบเออมีน้ำตานิดนึงค่ะวันเกิด
เออ moment
ก็มีแหละเพราะว่าแบบเหมือนเราก็จะแบบว่าเหมือน
ชมชมมองกลาง
เหมือนมันคาอยู่ในใจว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันแบบเหมือนมันเจ็บใจที่แบบว่า
อ่า
จริงๆวันนั้นก็ไม่ได้มีงานแต่มันเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่ทำให้มันกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบมันเจ็บใจอ่ะมันมันแบบว่า
อ่า
จริงๆลูกๆเข้าใจไหมครับกับการวิดีโอคอลผ่าน Happy Birthday คุณแม่
ก็เขาก็เข้าใจแหละฉันว่าเขาก็เข้าใจเออ
แต่ดูเหมือน
แล้วเราแต่จะหมด
แต่ดูเหมือนคนที่อาจจะ
คุณหนักเออชุมน่าจะ
เออ
ก็คือเราไงเราก็รู้เออเราก็แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่าก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็อยู่กับคนทีมงานอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าแบบเออมันมันก็แค่เสียดายนิดหน่อย
แบบว่ารู้สึก hurt หนัก อ่า ความรู้สึกคืออยากตอนนั้นคืออยากจะอยู่กับเขา
อ่า
ใช
กับลู่กกับครอบครัว
อยากอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ลูกๆทุกคนก็ทำหน้าที่อวยพรได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องเหมือนมีสคริปต์
ไม่ค่ะตกบกพร่องแล้วก็กลับมาบ้านก็คือแบบเป่ากันแบบไม่สิ้นสุดอะเป่าแล้วเป่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า คุณสามีก็เลยจัดให้อีก
ฉลอง
หนึ่งครั้ง
ก็ จริงๆ ไม่จริงๆไม่ได้อะไรอย่างที่นัดกินข้องกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็กับเพื่อนๆซึ่งก็เลยวันเกิดไปแบบ เป็นสิบวันอะเออ
อ่า
คือพี่พี่น็อตตั้งใจที่จะจัดให้อยู่แล้ว
ไม่เราจัดเองเราเรียกเพื่อนเอง
อ๋อเหรอ
เราตามเพื่อน
อันนี้คือ
เอานัดเพื่อนเองเหรอ
โม moment
เราตามเพื่อนเราเอง
moment อยากเจอเพื่อน
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าก็
เออ
เอ่ออย่างกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็เลี้ยงไปรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วกับเพื่อนๆก็ อีกรอบหนึ่ง
แล้วคุณสามีให้ของขวัญอะไรบ้างครับ
ไม่บอก
เออ
แสดงแสดงว่ามันแสดงว่ามันก็ยังว้าวทุกๆปีในวันเกิดของเรากับของขวัญพี่น็อต
มันว้าวไหมแม่มันว้าว
โอเค
โอเค
จริงๆเขาเคยคิดว่ามันยากไหมเขาจะหาอะไรให้ชมเพราะเหมือนเขาก็จะมีทุกอย่างแล้ว
ได้หมดแล้ว
อ๋อไม่ยากถ้าคิดไม่ออกก็เซ็นเช็คได้เลย
โอ้
อ่า
โอ้ ต้องเยอะแค่ไหน
แล้วปีนี้ปีนี้คิดออกไหมคะ
ปีปีนี้ ปีนี้คิดเออ ปีนี้คิดออก
ปีนี้เอาจริงๆก็คิดไม่ออกไง
ก็เลยก็เลยมาเป็นเช็ค
แล้วก็เซ็น
มาเป็นตัวเลข
จริงๆจริงๆจริงๆตอนเซ็นมันจะต้องมีกี่จุดมันต้องมีศูนย์กี่ตัว
ศูนย์กี่ตัว
หรือว่าหรือว่าให้เราเติมเอง
เออ
อ๋อไม่ได้ถึงกับเติมเองหรอกค่ะ
เออ
แต่ happy ใช่ไหมคะ
แล้วสุด
เออ
happy แต่ rate เนี้ยจะใช้ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เอาปีหน้าขึ้นหน้าตัว
ไม่น่า
ได้
ปีหน้าขึ้นหน้าตัว
ไม่น่า
ใช่
ศูนย์เยอะไหม
ไออัน
ศูนย์มีเยอะไหมแม่
อันนี้บอกพี่น็อตป่ะคะ
เออ
ใช่ก็ปีนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะ
เออ
rate เนี้ย
อ๋อ
เลดนี้
อันนี้คือแจ้งให้เขาทราบตรงนี้เลย
ใช่
เออ เลิศเกิน
แล้วอย่างลูกๆอวยพรยังไงบ้างพอเจอแม่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ happy birthday อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพแข็งแรงรักแม่ครับอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็น
เออ
แต่เขาก็โตขึ้นทุกวันเขามีแบบ
pattern เป็น pattern ใช่
รู้แบบว่าวิธีการ มากขึ้นไหมคะ
ก็ ก็ ฉันว่าเขาก็ค่อยๆซึมซับแหละอืม
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เราพูดได้
พรุ่งนี้
เปิดตัว
ไหมอ่ะเราพูดได้ไหม
เออได้
อ๋ออ๋อ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเค
เออ
เอาโอเคไหมคะ
อ่ะ งั้นงั้นงั้นฝากกันไว้ไว้คุยพรุ่งนี้อีกทีเนาะเรื่องน้องว่ากัน
อ่าเดี๋ยวว่ากัน
โอเคค่ะแม่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับพี่โจ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ